ท้าร่างกายคนเราขาดภูมิคุ้มกันเราก็จะอ่อนแอตกเป็นเหยื่อต่อเชื้อโรคแล้วถ้าเชื้อโรคที่ว่าไม่ใช่บัดหล่ะแต่เป็นเชื้อโรคขาดสติที่กำลังระบาดสังคมของเราจะเป็นยังไงประเทศของเราละ่ะจะเป็นยังไงเราก็รู้แต่เราไม่เคยจำบทเรียนที่ผ่านเจอข่าวปล่อยข่าวปวนเราก็เชื่อเจอข่าวลือก,ก็ไม่เคยยั้งคิดหันมาโทษกันเอง ตีกันเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าใครห้ามก็ไม่ฟังคนอื่นจะมองยังไงก็ช่างแล้วก็ยังมีคนที่ไม่เคยสนใจปัญหาบางคนก็หนีปัญหาโดยซ้บเราคงลืมไปแล้วว่าเราเคยรักกันเคยช่วยเหลือกันแบ่งปันกันพึ่งพากันได้ ลืมไปแล้วว่าหัวใจเราเคยเป็นหนึ่งเดียวกันลืมไปแล้วว่านี่มันบ้านเกิดเมืองน,นอนของเราถ้าคนในชาติขาดภูมิคุ้มกันประเทศไทยของเราก็จะมีสภาพอย่างที่เห็นเราก็รู้มีสติมีเหตุผลเท่ากับมีภูมิคุ้มกันโครงการคิดอย่างยั่งยืน